สวัสดีครับ วันนี้มีงานเปิดตัว Honor 70 5G Honor Pad 8 แล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับ อย่าง Honor X6 อะไรอย่างนี้ แน่นอนว่าเขามีโชว์ในงานทุกรุ่นนะครับ แต่ผมวันนี้ผมจะโฟกัสไปที่ Honor 70 5G เนาะเพราะว่าเป็นรุ่นที่คนถามเยอะจริงๆนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย รุ่นนี้เนี่ยเขามากับจอ OLED 6.78 นิ้วก็เป็นจอที่สวยมากนะครับ เทียบเท่ากับ flagship บางตัวเลย โค้งขอบนะครับ การแสดงผลเนี่ยเต็มแบบอย่างนี้เลยนะครับ ฝาหลังมีให้เลือก 2 สีก็คือ Crystal Silver กับ Midnight Black นะครับ อันนี้คือ Crystal Silver ที่สวยงามนะครับ สวยจริงๆ ตัวจริงต้องมาลองเห็นนะครับ แล้วก็สี Midnight Black ซึ่งเป็นสีดำเงาแบบคลาสสิกเลยนะครับ ก็เป็นสีที่ค่อนข้างดูแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยเนาะ เรื่องระบบเนี่ยเขาก็มากับAndroid 12 นะครับ ครอบด้วย Magic UI ซึ่งการทำงานต่างๆเนี่ยถือว่าลื่นมากๆนะครับ การตั้งค่าต่างๆ ก็ถือว่าใช้งานไม่ยากนะ แล้วก็มีเมนูต่างๆ รวมถึงลงแอปพลิเคชันผ่าน Play Store ได้เลย อันนี้ยืนยันว่าเขามี Play Store ในตัวนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เรื่องของ 5G เนี่ยรองรับทั้ง 2 ซิมเลย ก็มีการเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยที่ครบนะครับ ทั้งพวก NFC พวก Honor Share ต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะสำหรับเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตของ Honor เองเนาะแล้วก็มีอื่นๆนะครับ อย่างการแสดงผลเองเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งพวกสีสันพวก refresh rate อะไรต่างๆนะครับ สามารถตั้งได้สูงสุดถึง 120 Hz เลย อันนี้คือจอดีมากๆนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องอื่นๆเนาะอย่างพวกเมนูการใช้งานอย่างพวกแอป พวกความจุอย่างเงี้ยความจุเขาให้มาที่ 256 กิกเลยเป็น UFS 2.2 เนาะแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะมีเมนูตั้งค่า Google อันนี้พูดไปแล้วเนาะก็มี Play Store ในตัวนะครับอย่างที่เห็นก็คือมากับ Magic UI เวอร์ชันล่าสุดนะ ตัวนี้น่าจะได้อัปเกรดเป็น Android 13 ในอนาคตด้วย รุ่นนี้มากับกล้องหลัง 54 ล้านพิกเซล ใช้ Sony IMX 800 เซนเซอร์ตัวใหม่กับ Ultra Wide 50 เนาะ การใช้งานต่างๆ ถือว่าง่ายนะครับ เหมือนกับ Honor X8 ที่ผมรีวิวไปเลย ซึ่ง interface เนี่ยก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเนาะ สามารถถ่ายภาพปกติวิดีโอนะครับ ถ่าย 4K ได้ด้วย แล้วก็เรื่องของโหมดการใช้งานต่างๆ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยสำหรับHonor รุ่นนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายเป็น Solo Cut ได้ด้วยนะ ซึ่งโหมด Solo Cut เนี่ยเดี๋ยวจะให้ชมใน part ถัดไปเนาะ นอกจากนี้ก็มีพวกโหมด Portrait มีโหมดถ่ายกลางคืนที่ถ่ายได้ง่ายนะครับ ส่วนเซลฟี่เนี่ยถ่ายผ่านกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ก็เป็นกล้องที่ความละเอียดค่อนข้างสูงทีเดียว เรื่อง Solo Cut เนี่ยมันเป็นวิดีโอเป็นฟังก์ชันวิดีโอที่สามารถถ่าย Vlog ได้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นรายคนว่าจะเลือกไปโฟกัสที่ใครนะครับ สมมุติว่าเราเลือกคนหนึ่งแล้วต้องการจิ้มไปอีกคนหนึ่งเนี่ย มันจะเปลี่ยนตัวจุดโฟกัสให้เราเลยนะครับ ก็ทำให้การตัดเนี่ยง่ายขึ้น ภาพรวมของ Honor 70 5G ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าได้เครื่องมารีวิวเต็มๆแล้วจะนำมาแชร์อีกทีนะ นอกจากนี้ทาง Synnex เขาก็มีเคสขายด้วยผ่านแบรนด์ S Gear ของเขาด้วยนะ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 16,990 บาทสำหรับรุ่นแรม 8 256 นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเนาะ เปิดจองแล้ววันนี้นะครับ แถม Honor Band 6 นะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีประกันจอแตกให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นกับ dtac ประมาณนี้ครับ